สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะวันนี้เราจะมีโอกาสได้ศึกษาจากหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์นะคะวันนี้เราจะศึกษาในบทที่ สิบเจ็ด ในเรื่องที่บอกว่า เพื่อจะเป็นส่วนหนึ่ง พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่า เพราะฉะนั้นพวกท่านจึงไม่ใช่คนนอกและคนต่างด้าวอีกต่อไป แต่เป็นพลเมืองเดียวกับบรรดาธรรมิกชนและเป็นครอบครัวของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งก็ได้กล่าวไว้ว่า ท่านก็จะได้รู้ว่าควรประพฤติอย่างไรภายใต้ครอบครัวของพระเจ้า ซึ่งเป็นคริสตจักรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์เป็นหลักและเป็นรากฐานแห่งความจริง พระเจ้าพระองค์ทรงเรียกให้เราเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่เชื่อเท่านั้น ในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบปราศจากบาปของสวนเอเดน พระเจ้าก็ตรัสว่า การที่ชายผู้นี้จะอยู่แต่ลำพังนั้นไม่ดี เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขาขึ้น พระคัมภีร์ไม่เคยรู้จักคริสเตียนที่สันโดษหรือว่าฤาษีฝ่ายวิญญาณนะคะ ที่ปลีกตัวออกจากผู้เชื่อคนอื่นๆ และตัดขาดการสามัคคีธรรม พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า เพราะว่าเหมือนกับร่างกายเดียวที่มีหลายๆอวัยวะ และอวัยวะทั้งหมดของร่างกายนั้น แม้จะมีหลายส่วนก็ยังเป็นร่างกายเดียว พระคริสต์ก็ทรงเป็นเช่นนั้น ในครอบครัวของพระเจ้านะคะ เราจะได้รับการผูกสัมพันธ์กับพี่น้องผู้เชื่อทุกคนนะคะ และเราจะเป็นของกันและกันไปชั่วนิรันดร์ พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า เราผู้เป็นหลายคนยังเป็นกายเดียวในพระคริสต์และเป็นอวัยวะแก่กันและกันอย่างนั้น สำหรับอาจารย์เปาโลนะคะ การเป็นสมาชิกคริสตจักรหมายถึงการเป็นอวัยวะที่สำคัญในร่างกายที่มีชีวิตนะคะ เป็นส่วนที่ขาดไม่ได้ ซึ่งเชื่อมต่อกับพระกายของพระคริสต์ ซึ่งพระคัมภีร์ได้กล่าวว่า เพราะว่าในร่างกายเดียวนั้นเรามีอวัยวะหลายอย่าง และอวัยวะนั้นๆมีหน้าที่ต่างกันอย่างไร เราผู้เป็นหลายคนยังเป็นกายเดียวในพระคริสต์ และเป็นอวัยวะแก่กันและกันอย่างนั้น คริสตจักรคือแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกนี้นะคะ พระเยซูตรัสว่า เราบอกท่านว่าท่านคือเปโตร และบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้ คริสตจักรจะไม่มีวันถูกทำลายนะคะ จะดำรงอยู่นิรันดร์ จะอยู่นานกว่าจักรวาลนี้ พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า ส่วนสามีก็จงรักภรรยาของตน เหมือนพระคริสต์ทรงรักคริสตจักร และประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักร พระคัมภีร์เรียกคริสตจักรว่าเจ้าสาวของพระคริสต์นะคะ หรือพระกายของพระคริสต์ พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า เพราะว่าข้าพเจ้าหวงแหนพวกท่านอย่างที่พระเจ้าทรงหวงแหน เพราะว่าข้าพเจ้ามั่นท่านไว้กับสามีคนเดียว เพื่อถวายพวกท่านให้เป็นหญิงพรหมจารีบริสุทธิ์แด่พระคริสต์ พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า คริสเตียนที่ไม่มีคริสตจักรก็เปรียบเหมือนอวัยวะที่ไม่มีร่างกายนะคะ แกะที่หลงฝูง เด็กที่ไม่มีครอบครัว ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ผิดธรรมชาติ พระคัมภีร์ได้บอกว่า เพราะฉะนั้นพวกท่านจึงไม่ใช่คนนอกและคนต่างด้าวอีกต่อไป แต่เป็นพลเมืองเดียวกับบรรดาธรรมิกชน และเป็นครอบครัวของพระเจ้า เมื่อเราเองมารวมตัวกันด้วยความรักในครอบครัวของคริสตจักรนะคะ จากภูมิหลังเชื้อชาติที่ต่างกัน จากฐานะทางสังคมที่ต่างกัน นั่นก็ถือว่าเป็นคำพยานที่มีพลังต่อโลก พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า จะไม่เป็นยิวหรือกรีก จะไม่เป็นทาสหรือไทย จะไม่เป็นชายหรือหญิง เพราะว่าท่านทั้งหลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระเยซูคริสต์ การสามัคคีธรรมตามพระคัมภีร์ ก็คือการที่เราอุทิศตัวต่อกันและกัน เหมือนอย่างที่เราได้อุทิศตัวต่อพระเยซูคริสต์นะคะ พระองค์ทรงคาดหวังให้เราใช้ชีวิตเพื่อกันและกันนะคะ คริสเตียนหลายคนนะคะ เรารู้จักพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกเป็นอย่างดี แต่กลับไม่รู้จักพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหก ซึ่งได้กล่าวว่า เช่นนี้แหละเราจึงรู้จักความรัก โดยที่พระองค์ได้ยอมสละพระชนของพระองค์เพื่อเรา และเราก็ควรจะสละชีวิตของเราเพื่อพี่น้อง เราเองจะไม่สามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณได้ เพียงแค่ไปร่วมนมัสการพระเจ้าในคริสตจักร หรือเป็นเพียงแค่ผู้ชมเฉยๆเท่านั้น แต่เราเองจะต้องมีส่วนร่วมในคริสตจักรอย่างเต็มที่เพื่อที่เราจะมีพลังในฝ่ายวิญญาณ พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า เนื่องจากพระองค์นี้เองร่างกายทั้งหมดจึงได้รับการเชื่อมและประสานเข้าด้วยกัน โดยทุกๆข้อต่อที่ประทานมานั้น และเมื่อแต่ละส่วนทำงานตามหน้าที่แล้ว ก็ทำให้ร่างกายเจริญและเสริมสร้างตนเองขึ้นด้วยความรัก พระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์ทรงอยู่ในโลกนี้ พระองค์ทรงทำงานผ่านร่างกายของพระคริสต์นะคะ และในเวลานี้พระองค์ก็ทรงทำงานผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสถิตท่ามกลางเรา คริสตจักรเป็นเครื่องมือของพระเจ้าบนโลกนี้นะคะ เราไม่ได้เป็นแบบอย่างความรักของพระเจ้าโดยการที่เรารักซึ่งกันและกันเท่านั้น แต่เราจะต้องนำความรักนี้ไปถึงคนอื่นๆในโลกนี้ พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า เพราะเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดี ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้ว เพื่อให้เราดำเนินตาม เราแต่ละคนนะคะ เราไม่มีภูมิในการที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้ทำบาป แล้วก็พระเจ้าก็ทรงทราบเรื่องนี้ดี พระองค์จึงทรงให้เราทั้งหลายดูแล แล้วก็หนุนใจซึ่งกันและกันเพื่อที่เราจะดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้า พระคัมภีร์ได้บอกว่า แต่จงหนุนใจกันและกันทุกวันตลอดเวลาที่เรียกกันว่าวันนี้ เพื่อจะไม่มีใครในพวกท่านมีใจดื้อรั้นไป เพราะการล่อลวงของบาป คริสตจักรเองนะจะให้การปกป้องในฝ่ายจิตวิญญาณ โดยผู้นำที่อยู่ในทางของพระเจ้า พระเจ้าจะประทานความรับผิดชอบแก่ผู้นำคริสตจักรนะคะ ให้เป็นผู้เลี้ยง ให้เฝ้าระวัง ป้องกัน พิทักษ์และดูแลสวัสดิภาพฝ่ายวิญญาณของพี่น้องสมาชิกในคริสตจักร พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า จงเฝ้าระวังทั้งตัวพวกท่านเองและฝูงแกะ ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงตั้งพวกท่านไว้ให้เป็นผู้ดูแล และให้เลี้ยงดูคริสตจักรของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงได้มาโดยด้วยพระโลหิตของพระบุตรของพระองค์ ข้าพเจ้าทราบอยู่แล้วว่า เมื่อข้าพเจ้าไปแล้วจะมีพวกสุนัขป่าที่ดุร้ายเข้ามาในหมู่พวกท่าน และจะไม่ละเว้นฝูงแกะไว้เลย ในพระธรรมกิจการนะคะ คริสเตียนที่กรุงเยรูซาเล็มนะคะ อุทิศตัวต่อกันและกันในเรื่องที่เฉพาะเจาะจงมาก นั่นก็คือเรื่องการสามัคคีธรรม พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า เขาทั้งหลายอุทิศตัวเพื่อฟังคำสอนของบรรดาอัครทูต และร่วมสามัคคีธรรม รวมทั้งหักขนมปังและอธิษฐาน ชีวิตคริสเตียนนะคะ ไม่ใช่เป็นชีวิตที่อุทิศตัวเพื่อพระคริสต์เท่านั้น แต่เราจะต้องอุทิศตัวเพื่อคริสเตียนคนอื่นๆด้วยนะคะ พี่น้องคริสเตียนที่มาซิโดเนียเข้าใจเรื่องนี้ดีมากนะคะ อาจารย์เปาโลกล่าวว่า และไม่เหมือนที่เราคาดหมายไว้ แต่พวกเขาถวายตัวเองแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าก่อน แล้วจึงมอบตัวให้กับเราตามพระประสงค์ของพระเจ้า จากสิ่งที่เราได้ศึกษาไปนะคะ ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร ให้พระวจนะของพระเจ้าได้เกิดผลในชีวิตของพี่น้องนะคะ เพื่อที่เราเองจะเติบโตแล้วก็เข้มแข็ง ในฝ่ายจิตวิญญาณมากขึ้นในทุกๆวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ